เตรียมตัวให้พร้อม 21 มิถุนาลงทะเบียนด่วนรับ 7,000 บาท โครงการช่วยเหลือประชาชนในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่ทุกๆคนกำลังติดตามคงจะหนีไม่พ้นโครงการต่างๆของรัฐบาลนั่นเองจ้า เพราะในวันนี้หลายๆคนอาจจะเกิดความเดือดร้อนเรื่องเงินเหมือนกันทุกคน เพราะเกิดจากการแพร่ระบาดของโรคจึงทำให้ทั้งเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตก็ลำบากไปพอๆกันแต่ก็ยังมีโครงการช่วยเหลือเรามาตลอด ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ามาตรการยิ่งใช้ยิ่งได้จะเป็นส่วนหนึ่งในโครงการกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย เพื่อกระตุ้นการบริโภคในประเทศผ่านผู้มีกำลังซื้อ และสนับสนุนผู้ประกอบการในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยจะมีการเปิดลงทะเบียนที่ www.ยิ่งใช้ยิ่งได้ .com จากนั้นรอครม.อนุมัติโครงการสำหรับโครงการดังกล่าวมีกลุ่มเป้าหมาย 4 ล้านคน โดยมีหลักฐานรัฐสนับสนุน ค่าสินค้าอาหาร ค่าเครื่องดื่ม และค่าบริการไม่รวมลอตเตอรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ น้ำมัน และก๊าซ สำหรับยานพาหนะ ค่าบริการนำเที่ยว ค่าที่พัก และค่าตั๋วเครื่องบิน ในอัตรา 10-15% สูงสุดไม่เกิน 7,000 บาทต่อคน โดยยอดใช้จ่ายเพื่อคำนวณไม่เกิน 5,000 บาทต่อวันต่อคน แบ่งเป็น 2 ต่อดังนี้ ต่อที่ 1 ใช้งาน 1-40,000 บาทแรก จะรับ e-voucher 10% ของยอดชำระเงินที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 4,000 บาทต่อคน ต่อที่ 2 ใช้จ่าย 41,000 ถึง 60,000 บาท รับ e-voucher 15% ยอดชำระที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 3,000 บาทต่อคน ขณะนี้วิธีการจ่ายผ่านโครงการ จะนำเงินมาใน wallet บนกระเป๋าตังค์ โดยใช้จ่ายในการซื้อสินค้าบริการที่จะได้รับ e-voucher ช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน จากนั้นจะได้รับ e-voucher คืนทุกต้นเดือน ถัดไปหลังมีการใช้จ่าย หรือช่วงสิงหาธันวาคม 64โดยวงเงินสิทธิ์ที่ได้รับนั้นจะเข้ามาใน wallet บนกระเป๋าตังค์เช่นกัน ซึ่งไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ คุณสมบัติประชาชนที่เข้าร่วมโครงการสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีบัตรประชาชนไม่เป็นผู้บัตรสวัสดิการรัฐผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ไม่ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 คุณสมบัติร้านค้าร่วมโครงการ ร้านอาหารเครื่องดื่มร้านค้าทั่วไป การบริการที่เป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล จดทะเบียน VAT ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 21 มิถุนายน 2564 นั่นเอง